ก็คือตัวนักเรียนเองที่จะยกสิ่งนั้นออกจากคุณครู ออกจากครูบาอาจารย์เราท่านจะทำอะไรอยู่ คนที่รักเราจะให้ความเมตตาเราเสมอ ท่านจะมาหาเราท่านจะไปกับเรา ท่านจะช่วยเราเสมอ ท่านจะให้กำลังใจ คอยปลอบเรา บางทีเราอาจจะถูกท่านดุด่า ถูกท่านตีบ้าง แต่ท่านที่ท่านด่าท่านตี ก็ว่าท่านรักเรา ท่านเมตตาเรา
ถ้าเธอสัญญาว่าเธอจะเป็นเด็กดีครูก็จะไป สัญญาได้ไหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้องเป็นเด็กดีคำว่าเป็นเด็กดีคือ
เชิญท่านมาเลยลูก
ต้องมาโรงเรียนไม่หลบโรงเรียนไม่
ถ้าเรารู้แล้วว่าคนที่รักเราที่สุดนั้นคือใคร
ที่ไม่ดีได้ไหม
ท่านจะทำอะไรอยู่
ไพบูลย์
เราก็เชิญท่านมา ขอให้ท่านมา วันนี้เนี่ยวันที่เราจะได้ยก สิ่งที่คุณครูใครที่ยังไม่มาคุณครูคนไหนที่ยังไม่มาเราก็เชิญเลยลูก ให้ท่านมานั่งอยู่ตรงหน้าของพระอาจารย์ที่เราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ท่านเท้าท่านให้ท่านมาทำยังไงก็ได้ท่านจะต้องมา ท่านไม่มาเราอุ้ม
ไปบ้าง แต่สิ่งทุกอย่าง ครูรักพวกเราเหมือนกับลูกของครู ครูไม่อยากเห็นพวกเราลำบากเข้าใจไหม ต่อไปนี้ ครูขอสัญญาว่าจะเป็นคนดี ในอนาคตที่ดี เชื่อฟังครูบาอาจารย์
อาจารย์นะท่านก็จะให้ความเมตตากับลูกศิษย์ ท่านก็จะมา ให้พวกเรา
เป็นจุดดีในอนาคตนะคะ
ได้สละได้ยกภูเขาออกจากอกของท่าน ในแบ่งเบาขอให้เราได้ทราบไว้ว่าท่านมีความรักความเมตตากับเรา ท่านยอมนะที่จะเหนื่อยท่านยอมที่จะให้คนอื่นว่านะเพื่อ ทำให้ท่านเพื่อทำให้ลูกทุกคนของท่านรัก ลูกน้ำเงินเหลืองมีความสุขความเจริญได้ อาจารย์เรามาหรือยังลูกถ้ามา บางอาจารย์บางท่านอาจจะมีธุระนะลูกบางท่านอาจจะทำ ธุระทำกับข้าวให้เราอยู่นะเราก็ให้เข้าใจว่าเราท่านรักเรานะท่านให้ความ รักความอบอุ่นกับเรา มาหมดหรือยังลูก ลูกชายเข้ามาได้แล้วลูกเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามา
ทั้งดูแลคนที่อยู่ที่บ้าน ท่านทุกอาจารย์ทุกท่าน มีครอบครัวอาจารย์ทุกท่านมีคนที่จะต้องดูแล แล้วก็ยังมาดูแลพวกเราอีก พวกเรายังจะทำให้คุณครูเราหนักไหมลูก คุณครูของเรา พระอาจารย์อยากจะขอร้องกับพวกเธอเลยก็แล้วกัน ให้พวกเธอสัญญากับคุณครูว่า พวกเธอจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ พระอาจารย์ ได้เห็นได้ยินคุณครูท่าน ได้เห็นพฤติกรรมของพวกเรา ที่มีอยู่บางคนแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อย บางคนพูดก้าวร้าวบางคนสูบบุหรี่ บางคน ทำสิ่งที่ไม่ถูกระเบียบ